สวัสดีครับ ครูนิวสอนภาษาไทยครับ วันนี้ชวนมาเล่นเกมอีกเช่นเคยครับผมเกี่ยวกับภาษาไทยครับ เป็นเกมอะไรไปดูกันเลยนะครับ อ้าว มีพายุมาครับ ชื่อเกมว่าเกมเก็บใบไม้อักษรนำครับ แนะนำว่าใครที่ยังไม่มั่นใจเรื่องอักษรนำให้ไปทบทวนมาก่อนนะครับ แต่ถ้าใครที่มั่นใจเรื่องอักษรนำแล้ว ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับ กติกาคือ จะมีใบไม้นะครับ ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้พร้อมกับคำสองคำครับ ใบไม้ใบแรกมาพร้อมกับคำว่าขนตา ใบที่สองมาพร้อมกับคำว่าขนมครับ คิดว่าคำไหนครับที่เป็นคำอักษรนำ เราจะเฉลยโดยการใช้พายุนะครับ พายุจะพัดมาใบไม้ที่เป็นอักษรนำจะเหลืออยู่ แต่ใบไม้ที่ไม่ใช่อักษรนำจะถูกพัดไป ใบที่เหลืออยู่คือใบที่มีคำว่าขนมครับ เพราะว่ามีหอนำนอในคำว่าหนมนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าขนตาไม่มีเสียงหอนำนะครับ จึงไม่ใช่อักษรนำ เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมครับ คำต่อไปเลยครับ ใบไม้มาครับ สองคำนี้ครับ คำแรกคำว่าขยัน คำที่สองคำว่าขอยาครับ ให้เวลา ห้า วินาทีนะครับ ก่อนที่พายุจะพัดใบไม้ปลิวไป เฉลยครับ ใบแรกที่มีคำว่าขยันครับ เพราะมีหอนำยอในคำว่าหยันครับผม คำต่อไปนะครับ สองคำนี้ขออนุญาตไม่อ่านออกเสียงให้ครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันเลย ต่างกันแค่คำแรกสะกดด้วยงองู คำที่สองสะกดด้วยยอยักษ์ครับ ให้เวลา ห้า วินาทีนะครับ คำอักษรนำที่เหลืออยู่คือคำแรกครับ อ่านออกเสียงว่าขโมง ขโมงนะครับ มีหอนำมออยู่ที่คำว่าโหมง แต่คำที่สองอ่านว่าขโมย ไม่ได้อ่านว่าขโมยนะครับ ดังนั้นขโมยจึงไม่ใช่คำอักษรนำครับ ต่อไปครับ สองคำนี้ ขออนุญาตไม่อ่านออกเสียงให้เหมือนเดิมครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ให้เวลา ห้า วินาทีนะครับ พายุมาแล้ว ได้คำตอบหรือยังเอ่ย คำที่เป็นอักษรนำคือคำที่สองครับ คำว่าขมับนะครับ มีเสียงหอนำมอที่คำว่าหมับนั่นเอง ส่วนคำข้างหน้าขมา ไม่ได้ออกเสียงว่าขมานะครับ ดังนั้นขมาจึงไม่ใช่คำอักษรนำครับ สองคำนี้มีฉอฉิ่งเหมือนกันครับ แต่คำไหนที่เป็นคำอักษรนำให้ ห้า วินาทีครับ คำที่สองครับ ออกเสียงว่าฉลอง มีหอนำลอที่คำว่าหลองนะครับ ส่วนคำแรกอ่านว่าช่อฉนนะครับ ช่อฉนไม่มีเสียงหอนำนะครับ ต่อไป สองคำนี้มีชอชิงอีกแล้วครับ ห้าวินาที เริ่มครับ เหลือใบที่สองครับ เพราะใบที่สองออกเสียงว่าเฉวียน มีเสียงหอนำวอที่คำว่าเหวียนนะครับ ส่วนคำข้างหน้าครับ อ่านว่าฉุนเฉียว ไม่มีเสียงหอนำนะครับ ชอชิงอีกแล้วครับ ห้าวินาที เริ่มครับ คำที่เหลืออยู่คือ ฉนวนครับ ฉนวนมีเสียงหอนำนออยู่ที่คำว่าหนวนนะครับ แต่คำข้างหน้าฉันว่าไม่มีเสียงหอนำนะครับ ชอชิงเยอะมากเลยครับ รอบนี้ก็ชอชิงนะครับ รูปร่างหน้าตาก็เกือบจะเหมือนกันเปียบเลยครับ ดูดีๆนะครับ พร้อมแล้ว พายุมาครับ ใบไม้ถูกพัดหายไปทั้งสองใบเลยครับ เพราะว่าทั้งสองคำไม่มีคำไหนเลยที่ออกเสียงหอนำ คำแรกอ่านว่าฉะบัง เราไม่ได้อ่านว่าฉบังนะครับ คำที่สองอ่านว่าฉบับนะครับ เราไม่ได้อ่านว่าฉบับนะครับ ดังนั้นทั้งสองคำไม่ใช่หอนำนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เกมอักษรนำเป็นยังไงบ้างครับ ยากไปหรือว่าง่ายไป ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกครูนิวด้วยนะครับ หรือว่าสนใจอยากจะเล่นเกมเกี่ยวกับภาษาไทยหรือวิชาอื่นๆ สามารถคอมเมนต์มาบอกครูนิวได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า ครูนิวสอนภาษาไทยขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ